Welcome to Je hong ครับ The Night Street อยากกินเป็นพวกกระดูกเหรอพี่ยังไงดี เป็นต้มกระดูกเหรอยังไงดี
เป็นกระดูกอ่อน
ไหนกระดูกอ่อนเออกระดูกอ่อน เออเอากระดูกอ่อน กระดูกอ่อนเขามียังไงบ้างพี่
คะ ก็ใส่ก๋วยจั๊บอะค่ะ
อ๋อเอากระดูกอ่อนอย่างเดียวเลยได้ไหม
ได้เป็นเกาเหลากระดูกอ่อน
จ้ะ นี่อะไร
ต้มเส้น
อันนี้ต้มเส้นเหรอ
คอไก่
อ๋อคอไก่
มีเกาเหลาขาไก่
อ๋อเป็นเกาเหลานะเกาเหลากระดูกอย่างเดียวเลย
จ้ะ พี่เรามาม่าทุกอย่างสองเหรอคะ
ใช่ ไม่ เดี๋ยวคิดก่อน ก็สั่งมาม่าหนึ่งมาม่าทุกอย่างไข่ลวกหนึ่ง
มาไข่ลวก
Je hong street food ครับ Congee Chinese noodle Thai noodle and instant noodle โจ๊กก็มีเนาะ อันนี้สั่งไงครับเนี่ย
มาม่าทุกอย่างไข่ลวก
เดี๋ยวผมกินอันนี้ก่อนกินในเกาเหลาก่อนแล้วเดี๋ยวมาสั่งเพิ่มนะอาจจะสั่งโจ๊ก
ได้ค่ะ
ผมไม่ใส่หอมนะ
กระเทียมใส่ไหม
หอมกระเทียมไม่ใส่
ค่ะ
เกาเหลา
กระดูกอ่อนอย่างเดียว
เออเกาเหลากระดูกอ่อน โอเค หอมกระเทียมไม่ใส่ อันนี้คือเสร็จแล้ว
ค่ะ
เอาตักโจ๊กให้หน่อยใส่โจ๊กไปเลย ผสมโจ๊กไปเลย
ขอมาม่ากระดูก
โอเคครับขอบคุณครับ
แค่นี้นะ
บ่นเพิ่น
อร่อย อยากกินอยากได้ไข่ว่ะ
เอาสั่งไข่ดี
สั่งดิ
สั่งไข่ไงวะ
มันดูพี่ฮาวไข่พี่ฮาว
ฮะพี่ข้าวมีไข่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ห่วง นี่ไง
อ๋อ
มีรังไข่
เว้ยเย่
เอาแม่สั่งแม่เอามาให้อยู่
เดี๋ยวสั่งไข่สั่งไข่ ไปสั่งไข่เขาหน่อย ไม่รู้มีเป็นลังหรือเปล่านะ พี่สั่งไข่หน่อย เอาไข่ด้วย เดี๋ยว โอเคขอบคุณนะครับ Je hong นี่ก็อร่อยนะ แต่ว่าร้านไอ้อะไรที่เอ้ยโทษโทษโทษที่คนเยอะๆไอ้นี่เป็นบัตรคิวใช่ไหม
บัตรคิวเหรอ
นู่นอยู่นู่น
มึงเอาใหม่ขอใหม่
ขอตะเกียบหน่อย
ไม่กินเลยเคยกินแต่ตอนเด็ก
กูว่าขนาดส้มตำบัตรคิวแม่ยังไม่อร่อยเลย
ๆอะไรนะ
ส้มตำร้านนั้นที่มึงไปซื้ออะ
อร่อย
ส้มตำบัตรคิวอร่อยนะ
อืม
มึงเจอร้านเจ๊ต่องอุดรก่อน
อ่ะคือมันจะคนละสไตล์
แล้วถ้าส้มตำเจ๊ไก่อ่ะ
อืม
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยเลยเดี๋ยวนี้พูดเลยกูพูดเลยจริง
ไม่อร่อยจริงๆ
ส้มตำเจ๊อะไรอร่อยที่อุดร
ส้มตำอีตรงนั้นอ่ะแถวเซนทรัลแถวเพชรเกษมมามึง ร้านอะไรนะ
ๆร้านเจ๊ต่องแต่จริงๆมันต้องไปกินร้านพี่สาวแกร้านเจ๊ไหม ร้านพี่ไหมตรงสามแยกตะวันแดง ตำอร่อยกว่าเยอะ
อืม
เจ๊ต่องแม่เหมือนคนฮีทเฉยๆอ่ะ
เดี๋ยวนี้เจ๊ไก่ไม่อร่อยแล้ว
อืม
ไม่อร่อย ไปแรกๆก็อร่อยอยู่นะโอ้
เดี๋ยวนี้ไม่อร่อยแล้ว
กูว่าเฉยๆด้วยซ้ำบางทีแบบเส้นมะละกอแม่ง
อืม
น้อยแบบน้อยเหี้ย
กินสองคำหมดงี้นะ
อืม ถ้าสั่งเผ็ดอ่ะเกลี่ยพริกออกแม่งเหลือเส้นมะละกอนิดเดียวเองอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ทำไมกูสั่งแล้วตำเหี้ยอะไรวะแม่งถาดมาเริ่มเทิมเลย
มึงสั่งตำอันนี้เปล่าตำมั่วหรือว่าตำโคตรมั่วอะไรเงี้ย
ตำ ตำมั่วเออตำโคตรมั่ว ส้มตำอยู่ยูดียังอร่อยกว่าอีก ร้านแรกกับร้านที่สองอะ
อืม ส้มตำปลาเผา
จะดังเลยนะ Under the Tree อ่ะ
อืม เจ้าของร้านน่ารักด้วย
อืมน่ารักโคตร
เวียดนาม
คนเวียดนาม
จริงเหรอ
ที่ไหน
อืมลูกครึ่งไง จริงๆร้านมันก็ไม่มีอะไรหรอกมึงเหมือน
ร้านน้อยๆนี่
ร้านฟอเรสเฉยๆเนี่ย
แต่ว่าเมนูเขาแปลกนะ จริง
อารมณ์เดียวกับบียองคาเฟ่คือบียองคาเฟ่คือเป็นร้านล้างรถบวกร้านเค้กกาแฟ ปรากฏว่าครึ่งท้าย ขายเค้กกาแฟดีกว่า
ก็เลย
ล้างรถเป็นเท่าไหร่ก็เลยขยายร้านออกมาเลยกลายเป็นร้านเค้กกาแฟ
ล้วนๆ
อืม เที่ยแม่งแดกคุณบอกก็เร็ว
อืม แต่เมนูมันมีแปลกๆเยอะมากอะแต่พี่ไปกินมันก็ไม่เท่าไหร่นะโม
เฉยๆปกตินี่แหละ
อีแพนเค้กอะไรไม่รู้อะที่เขาชอบกินกันนะไม่เห็นอร่อยเลย แล้วแม่งโคตรแพง
เมื่อกี้ร้านแชมป์นี่นะ ตรงสามแยกตะวันแดงอร่อยกว่าเยอะ